ข้างหน้ากูเล่นเอง
เฮ้ยยิงนี่หน่อยดิยิงนี่หน่อยดิยิงนี่หน่อยดิ
ยิงกดไป
ปล่อยหมาคนเดียวเดี๋ยวผมยิงไอ้ทิวล้มเองปล่อยหมาเล่นคนเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงมา
ใจเย็นพี่ให้เคสซ้ำให้เคสซ้ำหน่อย
เฮ้ยมาขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยฮัลโหลไมเฟน
ตาย
สวย
ฝั่งนี้เป็นตัว
เรื่องอีกยังไม่ครบปะ
ครบยังครบยังไหวเว้ยไหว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 
ไหวไหว
มา
เดี๋ยวจะไม่ทันนะพี่
พันเดียวเอง
มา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 
ไป
ไหว
ไป
ไปครบแล้วเหรอ
ค่าให้หมดก็คือจบ
ไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่าหมดก็คือจบ
ตึงมากแล้วไหวชิว
ตื่นเต้น
เลขไอดี
กูเป็นเบี้ยแต่กูตื่นเต้นเลย
เล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกดูหน้าที่ของตัวเองแอมมี่สู้ไม่สู้
อย่ากดดันตัวเองครับอย่า
แล้วบูมตอนผมกินน้ำ
ไอคิวไอคิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้พี่กิเลนเลขนำโชคมาแล้ว444ไปทุกคน
ฮะ
เป็นไงวะ
อะไรกะหรี่อะไรนะ
4เว้ย
ของแล้วนะครับ
10 วิแล้วมา10 วิแล้ว
ใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ตามสะดวกนะครับ สีฝั่งสีน้ำเงินอาจจะ
อย่าลืมเอาของเข้าช่อง
ปล่อยกูไว้ข้างหน้าเท่านั้นทุกคนดุย
กดได้นะครับ
โอ้
เอาของใส่นิ้วเอาของใส่นิ้ว
อย่าลืมถอดก่อนนะครับ
ของใส่นิ้ว
ชาวติ้งรอได้
ใครใส่หน้ากากถอดหน้ากากด้วย
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากหยิบอาวุธให้พร้อม
ชาติ้งนี้ปรับเลยปรับตอนนี้เลยชาติ้งเดี๋ยวนี้
หยิบอาวุธให้พร้อมมา
ติ้งชอติ้งชอติ้งขึ้นเนินนะ
วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ
อยู่ตัวนี้เอง
ได้ได้
ไปไหนไปไหนไปไหนไป
ที่ว่าพิงกำแพงไว้อะไรที่ว่า
สองลุย
ลุย
ลุยลุย
ไปไปไป
ไปเว้ยสนุกเว้ยเล่นให้สนุกเล่นให้สนุก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เขาตายเยอะเขาตายเยอะเขาตายเยอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เขาตายเยอะ
ตายเยอะตายเยอะ
ขึ้นมา
ไปไปไป
ล้มล้มล้มดันไปอีกดันไปอีกซ้ายเยอะเขาที่ซ้าย
ขึ้นมาขึ้นมา
สวยอุ้มไป
โอ้กูตายโง่จัดกูตายโง่จัด
มาเล่นข้างบนหน่อยมาเล่นข้างบนหน่อยขึ้นมาเล่นข้างบนหน่อยขึ้นมาเล่นข้างบนหน่อย
มา
โอเคหนูตายโง่เลยไปแล้ว
ไปไปคุยกันเยอะคุยกันเยอะคุยกันเยอะมึงไหวมึงไหว
ตายตาย
สวย
โดนยิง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 เฉยโดนยิงเฉยชุบเลยชุบเลยมา
ระวังหลัง
เอาศพเขากลับมาด้วยเอาศพเขากลับมาด้วยเอาศพเขากลับมาด้วย
ยิงครับอะไรเล่นไปเล่นไป
หนูมาแล้วหนูมาแล้วรอหนูก่อนหนูมาแล้วหนูรอแล้วโอ้ยหนูโดนยิงเฉยๆครับพี่
มึงไหวพี่มึงดันขึ้นมาปั๊มดิ
มาขึ้นมา
ขึ้นเนินไว้ขึ้นเนินไว้ขึ้นเนินไว้แมมี่มึงฟังกู
โอ้ยหนูโดนกดอ่ะหนูโดนกดหนูโดนกดเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาขึ้นมาว้าวว้าว
พี่ผมจะโดนปั๊มพี่ฮัลโหลคุยอยู่กับผม
กูโดนยิงกูโดนยิง
ไปนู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 
ออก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 
ดันขึ้นมามึงดันขึ้นมามึงดัน
ขึ้นมามึงดันขึ้นมา
เฮ้ย
หนูปิดหนูปิดไปหนูปิดไป
ใจเย็นเขาอยู่บ้านเราเขาอยู่บ้านเราเยอะ
เอาชุบมาเขาชุบชุบมาเขาชุบมา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคัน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 หน่อย
คัดคัด
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเล่นเสี่ยงอย่าเล่นเสี่ยงอย่าเล่นเสี่ยง
ระวังหลังระวังหลัง
เฮ้ยหนูโดนยิงเฉยๆนะหนูโดนยิงเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูโอเคหนูโอเคเฮ้ยระวังนะมันนี่เกินอ่ะ
ตายตายพี่ตายตายตาย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มโดนตามหลัง
ส่งเขาไปหน่อยไม่พูไม่พูหรือ
ปืนตาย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 แล้วปืนตายแล้วตรงนี้ตรงนี้ปืนตายไปตรงนี้อุ้มเขาไปหน่อยอุ้มเขาไปหน่อยอุ้มเขาไปตรงนี้ตรงนี้ปืน
เพื่อนตาย
กูยังฟรีอยู่โอเคกูยังฟรีอยู่เอาใหม่ตั้งใจเล่นก่อนเอาใหม่ดี
ปืนศพตอนนั้นเออศพนั้นปืนไปหนูไปหนูไปหนูหนีไปหนูหนีไป
เขาเล่นพี่
ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้
ๆถ้าหนูยังตายไม่เลิกทำยังไงดีหนูไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ชูไปหน่วย
เกิดเพื่อนเกิด
ระวังหลังระวังหลัง
ขึ้นเดินเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปชุบด้วย
มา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 ชูพี่มันหน่อยดิคนนึงอ่ะ
ข้างในข้างในข้างใน
เล่นดีๆพี่ ออกเลยออก
เฮ้ยดันขึ้นมาดันขึ้นมา
หนูเอาหนูเอาเอ้ย
สวย
ตายโอ้ยเยอะอะไรไม่ไป
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
กูตายเยอะเกินไปแล้วกูตายเยอะเกินไปแล้ว
มาโปมา
เพื่อนผม
เกิดแล้วให้ข้อมูลหน่อยคิงเขาเกิดแล้ว
โดนยิง
มาตามมาตามโปโก้ตามไปโปโก้ตามไป
ทำไมพูดหน่อยทำไมพูดหน่อยตรงนี้ตรงนี้พี่โก้
สวย
คิงเป็นสนับผู้หญิงคิงสนับผู้หญิงคิงสนับผู้หญิงคิงเป็นสนับ
ผู้หญิงคิงสนับผู้หญิงกดไปเลย
คิงเป็นสนับ
ไหนคิงไหนคิงอุ้มมาดิอุ้มมาดิโปโก้มาโปโก้มาหลังบ้านเลยโปโก้
เขาชุบ
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบครับผมลงไป
เดี๋ยวกูลำเลียงศพให้
สวย
ไปเลยไปเลยพี่ไป
สวย
คิงเขาตายคิงเขาตาย
น้องให้น้องให้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยพี่มันเผานะมันเผานะระวังนะมันเผานะมันเผานะ
คิงสนับหัวส้มคิงสนับหัวส้ม
มันเผามันเผา
เฮ้ยไม่ต้องให้เขาออกนะไม่ต้องให้เขาออกไม่ต้องให้เขาออกไว้ระวังปืนระวัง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 ไม่ต้องให้เขาออกเลยหลบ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 ไม่ต้องให้เขาออก
เข้าแลนหน่อยเข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อยเผาเขา
ตบเขาไว้เอาศพเขาไว้กับศพเขาไว้กับศพเขาไว้
โอเคโอเค
ปล่อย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 ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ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 ใจเย็นเย็นใจเย็น
ฟังนะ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 
เข้าวอได้เข้าวอดิ
ฟังนะฟังนะคิงเขาพี่ไปนะหัวทองใส่แว่นตา
ไอควีนหัวแบบกินเกียร์น่ะ
หัวทองสนับคิงจบอยู่ข้างหลังไฟหัวทองสนับคิง
คิงหัวทองสนับคิงนะ
มารอเพื่อนรอเพื่อน ผมยังเข้าวอดิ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 
ถ้างั้นตอนนี้เล่นได้นะเว้ยถ้าคนตายขนาดนี้
เล่นได้เอา
พี่ฟังหนูได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไปไม่ใช่นะพี่ไปไม่ที่ลูกค้าไม่ขึ้นนะ
โอเคโอเค
ไปเล่นเลยขึ้นไปเล่นเนินเลยขึ้นเนินไปขึ้นเนินไปขึ้นเนินไปเลยขึ้นเนินไปล้มเฉยๆขึ้นเนินไปไปเล่นเนินไปเล่นเนิน ไปเล่นเนินขึ้นไปเล่นเนิน
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่ช่วยหน่อยสวยแดง
เอสมีตัวเอสเอสมีตัวนึง
สวยสวย
เอสโฟกัสไปนะเอสโฟกัสไป
เล่นไปเล่น เคสซ้ำอีกตัวนึงเคสตายแล้วตายแล้วตรงนั้นอ่ะ เคสมาซ้ำ
พี่ไฟบอลชนะเลยพี่ไฟบอลชนะนะตรงนี้ผมโดนกดอยู่
เลยข้างบนนี่เลย
ได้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 ตายแล้วตายแล้วขึ้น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 สวยสวย
ดันมาดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ระวังหลังระวังหลัง
ลงหน่อย
ดั
นมาดันมามึงดันมาดิมึงดันมา
มาแล้ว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 
มึงอย่าเล่นแยกดิมึงอย่าเล่นแยกดิมึงอย่าเล่นแยกดิ
ลบลบลบ
ปืนดันมาปืนดันมาหน่อย
ตายปืนปืนตายปืนตายปืนตายอุ้มหน่อยเร็วๆโหล
ชุบหน่อย เคสซ้ำไป ชุบไปสวย
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ชุบไปแดงคนหนึ่งได้ปะ เคฝากชุบแดงหน่อย
กูเองก็ได้กูเองกูเองกูเองโฟกัสไว้กูเอง เขาชุบอีกหนึ่งอะเห็นปะ
ระวังระวังนะ
ระวังนะระวังระวัง
ตู้
เก็บรูในดีที่รัก
ยกปืนดิมัดยกปืน
นูแบงหน้านูแบงหน้าเลยนูแบงหน้าเลย
ระวัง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  ขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามาชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วขึ้นมาขึ้นมาชุบแล้ว โอ้ยขอโทษขอโทษ
เรียกเพื่อนกลับมาตรงกลางดิเรียกเพื่อนกลับมาตรงกลาง
กลับมาตรงกลาง
กลับมากลางกลับมากลาง
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
เอ้ยยิงยิงหน่อยดิฝั่งไหนยิงไม่หน่อยดิ เย็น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 
ออกจากบ้านมาออกจากบ้าน
ทิ้งหัวแดงทิ้งหัวแดงถือไม้ก๊อฟทิ้งหัวแดงถือไม้ก๊อฟ
ทิ้งหัวแดงถือไม้ก๊อฟทิ้งหัวแดงถือไม้
เผาไหมเผาไหมเผาออกมาเผาเผาออกมาเผาเผาไม่ต้องเข้าเผาออกมาเผาออกมาเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยช่วยดูหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนอีกช่วยเพื่อนหน่อย
หนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้วมามา
ตัวหลุดตัวหลุดปลาตัวหลุดปลาตัวหลุดมาตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ตัวหลุดตัวหลุด เช็คหลังเลยนะคิวโดนบอกนะ
ปลาออกปลาออก
มาออกมาออกมาออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าวิ่งตัดหน้าอย่าวิ่งตัดหน้าเราช่วยพี่เบนอยู่ฟังฟังฟังมึงฟังพี่เบนฟังดิ
กูออกมาให้ดู
ตอนนี้ใครว่าเขาใครว่าเขา
มันเลยนะไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแล้วแป๊บไม่พอแป๊บ
สรุปข้อสรุปจริงคือไม้กอล์ฟใช่ไหม
ไม่มีผม
รัวไปรัวไปหยุดหยุดหยุดฟังหยุดฟัง
คิงไม่มีผมคิงไม่มีผม หัวล้านอ่ะแบบ
แดงไม่ใช่นะ
เขาใส่หน้ากากแล้ว
ใส่หน้ากาก
โอเคโอเค
เขาถืออะไรสรุป
ไม่เห็นอาวุธไม่เห็นอาวุธอ่ะ
โอเคโอเค
ไม้กอล์ฟไม่ใช่นะไม้กอล์ฟไม่ใช่
แอบดูแถวนี้แน่เลย เมื่อกี้เดินชนคน
ไม้กอล์ฟไม่ใช่สนับไม่ใช่นะ
ตอนนี้ตีให้หมดเอาให้หมดทุกตัวเล่นตอนนี้มึงฟังเว้ยแค่มึงโฟกัสทุกตัวเลยมึงเล่นให้หมดทุกตัวมึงไหวเว้ย
ไปซ่อนไปไป
ไอ้สักคนนี้ใครไหนสักคนนี้ไปเช็คบ้านให้หน่อย
ไหวไหวพี่ไหวชิว
เขาว่าเขาดันมาเขาดันมาเล่นเล่นเล่นไปเล่นไป
อย่าอยู่บ้าน
ออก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 
เช็คอินที่ปืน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 ฟังกูเช็คอินที่ปืน
กันปืนเขาใส่ดีฉลาม
เอ้ยปืนระวังโดนล้วง
โดนนะหลังมีนะหลังมีสองตัวนะ
เฮ้ยหลังโดนหลังโดนเพื่อนโดนไล่นะเพื่อนโดนไล่นะ
จัดการ
คิงเราโดนไล่นะคิงเราโดนไล่
คิวโดนไล่
วิ่งมาหาพี่ที่วา ไปเดี๋ยวผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง ไม่โฟกัส
ได้ได้
ข้างหน้ากูเล่นเอง
เอ้ยยิงนี่หน่อยดิยิงนี่หน่อยดิยิงนี่หน่อยดิ
ยิงกดไป
ปล่อยหมาคนเดียวเดี๋ยวผมยิงไอ้จิวล้มเองปล่อยหมาเล่นคนเดียว แค่ตัวหนึ่งมาเล่นเล่นเล่น
โดนปากไล่
เฮ้ยระวัง
เคสใจเย็นเคส ล้ม
พี่พี่พี่ชูเพื่อนหน่อยเอ้ยไม้กอล์ฟอย่าลืมหน้าที่ตัวเองครับไม้กอล์ฟ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนไม้ซ้ำไปก่อนไม้ซ้ำไปก่อนพี่เขาชุบหนึ่งมีปากไหม
ดันมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาพี่ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เสียงอย่างเงียบ
เฮ้ยดันขึ้นมาดิเฮ้ยเฮ้ยน้องโดนซ้ำอยู่พี่บู
เออเขาจะมาซ้ำเขาจะมาซ้ำเฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ออกออกตัวเอง
อยู่เห็นอยู่
กลับบ้านกลับบ้านมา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 
ทิวโดดไปทิวโดดไปทิวโดดไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตัดปืนหน่อยปืนก็ยิงอยู่ในบ้านเราปืนก็ยิงอยู่ในบ้านเรายิงฟรีเลย
พี่โดนยิงเฉยๆไม่เป็นไร ไอทิวตายนะเฮ้ยอย่าให้เขาออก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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
อย่าให้เขาออกเผาเผาเผาอย่าให้เขาออกอย่าให้เขาออกอย่าให้เขาออก
ชูพี่เม่นหน่อยคนนึงเอ้ยชูพี่เม่นหน่อยกวาวกวาวกวาวชูพี่เม่นหน่อยคนนึงพี่เม่นตายอยู่ชูพี่เม่นหน่อย
คุยกันฟังกันนะ ฟังไปฟังไปอย่าอยู่ใกล้
ตายแล้วตายแล้ว
ชุบเพื่อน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  ล้มล้ม เฮ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกให้เพื่อนหน่อยเบรกให้เพื่อนหน่อยเบรกบ้านอ่ะเพื่อนลงหน้าบ้าน เบรกไว้เบรกไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นรอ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 
ขึ้นไปขึ้นไปน่ะ
ใจเย็นกลับมาได้
ช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
มากลับมากลับมากลับมาทุกคน
เขา
ไม่ต้องรีบเล่นใจเย็นๆเล่นใจเย็น
วันนี้ว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอที่พูดเข้าวอ
เอาวอมาเข้าวอมา
อย่าลืมคว้าอาวุธใหม่นะพี่อย่าลืมคว้าอาวุธใหม่
ฟังผมนะฟังผมเวลาที่มันมีตัวมาลงทิวเดี๋ยวทิวเรียกใช่ไหมมันจะเป็นฉลามมาไม่ต้อง
ตอนนี้กูชุบไม่ได้นะ
มันยื้อได้ไปเล่นข้างหน้าเข้าใจไหมไม่ต้องสวนมาหาเอาไม้
ไม่เป็นไรพี่เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เอสถ้าสมมติมีตัวมาลงทิวเดี๋ยวกูโฟกัสทิวมึงไปเล่นมึงไปข้างหน้าเลยไม่ต้องสนใจข้างหลังโอเคเปล่าโฟกัสตัวมึงกับข้างหน้าเลย
โอเค
ถ้าฉลามมาไล่ผมยิงไอทิวล้มเองแค่นั้นเอง
พี่อยากใส่หน้ากากเปล่าเขารู้แล้วนะเขาเล่นไอทิวแบบว่านี่หรอ
มาแล้วมาแล้ว
แบบมีคนไล่พี่
เจ็บใส่หน้ากากไหมใส่หน้ากากไหม
เอาไง
ใส่เลยก็ได้ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่หน้ากากครับทุกคน
ก่อนใส่หน้ากากก่อน
มาแล้ว
รอ
เขามาเขาจะมา
อันนั้นคือจะลงไหนกันจะลงไหนกัน
เขาจะมานะเขาจะมา
หลังพี่ลงหลังข้างหลัง
โดนยิงพี่โดนยิง
เพื่อนล้มไม่เฉยเพื่อนล้มไม่เฉย
ระเบิดไฟระเบิดไฟระวัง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 
โดนยิงเฉยๆโดนยิงเฉยๆเฮ้ยข้างหน้าเขาลมเยอะอยู่นะซ้ำได้นะซ้ำได้ดูเพื่อนนะดูเพื่อนด้วยดูอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เอจะโดนเอจะโดนขาเทสหน่อยเอจะโดนขาเทสหน่อยเอจะโดน
สอง
หมดแล้วหมดแล้ว
เปิดไป
ไม่มี
คุยกันดีคุยกันดีเฮ้ยคุยกันดีคุยกันดีไม่มี
เยอะสวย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 
คุยกันเยอะคุยกันเยอะ
ไม่เขา
เขาอยู่ซ้ายดูหน่อย
เดี๋ยวกัดให้
เล่นในบ้านเล่นในบ้านปืนเขาล้มอยู่ข้างหน้าปืนเขาล้มอยู่ข้างหน้าโฟกัสปืนข้างหน้าหน่อย
ปืนเขาอยู่ซ้าย
ปืนยิงฟรีปืนยิงฟรี
มีใครวะเนี่ย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อน
ล้มดูล้มไป
ตรงนี้ล้มเยอะตรงนี้ล้มเยอะ
เขายกเขามาตีเพื่อนมาขัดให้หน่อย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 สวย
หนูโดนยิงเฉยๆหนูโดนยิงเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังสนับเข้ามาอีกหนึ่งคนขึ้นมาใจเย็นใจเย็นได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยพี่ตีไหมพี่ตีไหม
ระวัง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 ขัดให้อีกขัดให้อีก
เคมาซ้ำเค
หน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงมา
ใจเย็นพี่
ออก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 
เฮ้ยมาขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยฮัลโหลไมเฟน
ตาย
สวย
มายิงได้ไหมยิงได้ไหมเอ้ยระวัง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 
เทวฝั่งนี้มีตัวชุบนะไอ้ตัวยิงนะ
เพื่อนไปเพื่อนไปพี่เห็นหน้ากากลิงถือสนับมาตรงกลางพี่
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยขวาซ้ายซ้ายเค
ตัดไว้
มาแล้ว
ตัดไว้ตัดไว้ตัดไว้สวย
มาแล้วกูมาแล้วแป๊บนึงออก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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงออกออกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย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 เอาศพเขาเข้ามาข้างในนิดนึงเขาจะได้ไม่ต้องโฉบตีอ่ะ
ตีขึ้นไปอีกหน่อย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปหนูเอาตัวนี้เองหนูเอาตัวนี้เองได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เก็บยิง
ยิงหน่อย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 หนูเอาเองหนูเอาเองเอามาพี่หนู
เคซ้ำพี่ลุกไปพี่ลุกไปเลยพี่ลุกไปเลยพี่ลุกไปเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้แป๊บนึง
มึงซ้ำมึงซ้ำอย่างเดียวผมซ้ำกับเคสอยู่
ตายแล้ว
แล้วตายแล้วตายแล้วสวยสวยมากสวยมาก
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป
ไม่ใช่คิงไม่ใช่คิงตัวนี้ไม่ใช่คิงข้างบนน่ะพี่ชอปอ่ะขึ้นเอาดิบนขวาขึ้นเอาเลย
ไปอย่าเงียบอย่าเงียบอย่าเงียบคุยกันหน่อยคุยกัน
มาเล่นหน้าบ้านเขาเลยใครว่าเข้าวอใครว่าเข้า
เข้าแล้ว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 
ปาร์ตี้ time แล้วนะ5 นาทีจะ
เฮ้ย
กูขึ้นผิดกูขึ้นผิดฝั่งกูขึ้นผิดฝั่งไอ้เหี้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะปาร์ตี้แล้วนะเย็นเย็น
อยู่รู
คิงเขาปีเขาอยู่บนปีเลยนะบนขวาแต่คิงเขาอยู่ปีเลยนะบนขวาเนี่ย
กูผิดกูครับผิด
เฮ้ย
อยู่รูซ้ายนะ
มาเอ้ยที่เหลือมาโฟกัสไม้ไปอยู่หน้าผาเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะออกมาเล่น
ตกใจ
ไม้ขึ้นมา
ผมมีวิดีโอตามอยู่
สายฝั่งแดงนะสายฝั่งแดงถ้าจะขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องโถมแล้ว
เขาจะออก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 ฟังรอ
party time นะพี่ใจเย็นๆนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วรับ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 
มายิงยิงยิงได้ยิงได้ใจเย็นๆ
รับไปรับไป
สวยสวย
รับไปรับไปรับไป
หนูโดนยิงหนูโดนยิงไม่เป็นไรหนูโดนยิงหนูโดนยิง
ไม่เขาอยู่ขวานะ
ไอทิวโอเคไหมทิวไอทิวระวังไหมไอทิวโดนหลัง
เฮ้ยไปเล่นข้างหน้าหน่อยที่เหลือไปเล่นข้างหน้าหน่อย
คุยฝั่งนี้สองคนเลยข้างในเยอะ
สวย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 
มึงดันออกมา
ตาย
คิงมันตายให้มันกลับคิงมันตายให้มันกลับ
มึงอย่าเล่นตัวเดียวกัน
บนน่ะบนน่ะ
คิงมันตายให้มันกลับ
มึงอย่าเล่นตัวเดียวกัน
ทำมาให้หมดเอามาให้หมด
เอาศพออกเอาศพออกให้หมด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 จัดเลี้ยงศพออกมาลำเลี้ยงศพออกมา
ปืนล้มปืนล้มมึงล้มมึงล้มปืนเลยปืนล้ม
เขาจะชุบเขาจะชุบ
ไปน้องเลยไปน้องเลย
อยู่ที่บ้านนี่
ไม่ต้องยิงแล้วพี่ตรงนี้ไม่ต้องยิงแล้ว
เอาที่บ้านให้หมดเอาที่บ้านให้หมด
พี่ไอ้เขาเล่นอย่าเขาเล่น
เกมเกมเกมเลย
คนยอมไม่ล้มเลยเอามีดล้มเอามีดล้มเอาไปเอาไปเอาไป
ตั้งรับบนเลยตั้งรับบนเลย
หลบเลย
ใจเย็นมาบ้านเขามาบ้าน
ไปให้หมดเลย
พี่ว่าไงว่าไง
ปรากฏไล่ปีไปสวยตายปะตายรอพี่รอ
หรอถ้าสมมติเขาหมดแล้วกลับมาเล่นบ้านเลยนะพี่โอเคไหม
ไปหารูนให้หน่อยไปหา
ไม่ต้องใส่แล้วหน้ากาก
คิงไม่ก๊อปนะคิงไม่ก๊อปคิงไม่ก๊อปนะ
หน้ากากไม่ต้องใส่แล้วหน้ากากเดี๋ยวเราเล่น
ได้ได้เข้าวอลมาเข้าวอล
มันอยู่ซ้ายฝั่งแดงนะถ้าจะขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เราขึ้นผิด ขึ้นไปเก็บได้นะมันจะรอขึ้นอยู่
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วกำลังจะขึ้นไปใหม่
อ๋อไอทิวมันตาย
ไม่เป็นไรที่เราต้องเราจังหวะนี้เราต้องครบยังครบยัง
ใช่ใช่เราต้องวัดยังไม่ครบปะ
ครบยังครบยัง
ทุกคนเขาวอจะได้เช็ค
ไหวเว้ยไหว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 
ไหวไหว
มา
เดี๋ยวจะไม่ทันนะพี่
พันเดียวเอง
มา
ไป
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 ผมแล้วเหรอ
ค่าให้หมดก็คือจบ
ไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่าหมดก็คือจบ
ไปค่าให้หมดก็คือจบไป
รอมาดันเข้ามาเล่นเล่น
มาออก
มึงดันเข้ามามึงดันเข้ามา
เอา
มึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมากูจะตาย
ทำไปทำไปสวย
ตายอีก
เฮ้ยปืนโดนล้วงโดนล้วงล้มล้มล้มเฉยล้มไม่เฉยล้มไม่เฉยล้มไม่เฉยเฮ้ยออกมาเล่นอีกออกมาเล่นอีก
ล้มเฉยด้วยหนูล้มเฉยด้วย
ปืนหลังขวาสุดปืนหลังขวาสุด
เฉยด้วยหนูล้มเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนเยอะๆดูเพื่อนเยอะๆเฮ้ยปืนเห็นป่ะปืนอ่ะปืนซ้ายยิงฟรีเกิน
ปืนเยอะกำเล่นเยอะกำเล่นเยอะเล่นในบ้านเยอะ
แล้วพี่เกมเราแล้วพี่ในบ้านเยอะ โมเมนต์มาทางเราแล้วพี่เอาเลยในวงเนี้ย
ลองเล่นผมปล่อยผมลองเล่นไป
เล่นในบ้านเยอะ
โทษ
กิงเขาตายกิงเขาตาย
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล้มล้มล้มเอาตัวรุดเอาตัวรุดเอาตัวรุด
เอากูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ
ช่วยได้ดิช่วยได้ดิใครอ่ะช่วยได้ดิ
เล่นให้หมดเล่นให้หมด
เอามาเล่น
ให้
แล้วเอาดิ
สวยสวยคิวตายถอยถอยถอย ทิ้งตายถอยถอย
คิวตายเหรอ
มึงอุ้มเขาออกมาด้วยอย่าให้เขาลี
พี่มึงรู้ฮัลโหล
ดันไปดันไปดันไป
ชิวชิวเกมเราพี่ชิวชิว
โดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ไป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 
โอ้โหเนี่ยใครจะยิงทำไมล่ะเนี่ยเพื่อนผม หลบเลยหลบเลยผม
ชิวแล้วชิวแล้ว
ตรงนู้นป่ะมีด
ชิวแล้วเกมเราเกมเราเกมเรา
สวยมากครับสวยมากเก่งมากพี่
สวยมาก
เอาคิงดิคิงแล้ว
เอาคิงแล้วเข้ามาเอาคิงเลยเอาคิง
ขายาวขายาว
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วยิงแต่ไม้ยิงแต่ไม้
คิงอยู่เสาคิงอยู่เสา
ไปตามหน่อยตามหน่อย
เฮ้ยช่วยหน่อย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลังรอบรอบกวาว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 เองกวาวเองเฮ้ยดูไอทีเยอะดูไอทีเยอะตายอีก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 
แค่คิงแล้วเล่นไป
ออกออก
เราแล้วเว้ยมัน
ให้อยู่
แค่มันมีมันไม่มี
อย่างเงี้ยตายนะอย่างงี้
เขาตายอีกเกมเรา
พี่ผมไม่ตายผมไม่ตาย
โอ้ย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 อย่างงี้ไม่ได้ลุกนะอย่างงี้ไม่ได้ลุกอย่าทำน้องอย่าทำน้องขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะไปทำคนอื่น
ข้างในคอยมาข้างในคอยมาได้เปล่าได้พี่เลิฟ
ไม่ให้ถอย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วไม่ให้
ใจเย็น
ถอยอะไรทั้งนั้น
ผมช่วย
ตาย
ไปดันออกไปดันออกไป
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ผมยาโซ่
ไม่เป็นไรเราเล่นสนุกที่สุดแหละ เอ้ยได้อยู่โอเค ไม่ถือว่าโอเคนะก็ทำได้ดีแหละ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจอ
พูดไม่ดีขอร้อง
กิริยาวาจาใดโทษด้วยนะมันชอยโทษทุกคนครับขอโทษทุกคนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากครับขอบคุณมากครับขอโทษ
นะครับขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะถ้ามีอะไรที่มันรุนแรงขอโทษนะครับขอโทษนะมันชอย
พูดอะไรดังๆไปแรงๆไปขอโทษด้วยครับพัทยาต้องมันอย่างนี้แหละพี่พัทยาต้องมันอย่างนี้
ความผิดพลาดเราเองปล่อยไปไม่เป็นไร
ครับพี่
ครับขอโทษนะครับอันไหนมีไม่ขอโทษนะ
ไม่รวมแรงต้องกลับแลนเดียวกันอีกแล้วเนี่ย
ครับ
ขอบคุณนะเออเราต้องการแรง
ได้
เพื่อนรักฮัลโหลเพื่อน
ว่างหนึ่งย้อนว่างหนึ่ง
เล่นดีเล่นดีเล่นดีแล้ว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 ไม่จะโทษตัวเอง
ย้อนว่างหนึ่งไป
รายการพัทยาครับทุกคน